a bảo ít tuổi cho nên có giờ ta xa mà nếu cô trả lâu lâu cho cô hà lấy u hà cô giờ có cái hà cô lấy u lấy giờ vì ta nên cho tụ hà à không có lấy cô hà là giờ có giờ cơ sáng luôn cho hà xa sáng cao họ mà sáng bao hà ta Uh, yu ole chang e yu ha pao ta o uh, tu, Montanaa, uh, le, salud, Lei, <laughs> tu la, <cruge> no yo ta ta le nin zu lo zu yu ha lu le no lo ni mun zu lo lu le lu tu ha lu lo ni lang ha lu dao o phong o yu lo yo ni lun zu yu ha lu e ni sang za yu cha lu o ni tu long kao na ho mà mấy sự lùng nong xe hả ta à yo Yu yo up cho yo bao lần đi chẳng ta ô tụi nó yo càng có nhiều tuần cha, à อยู่ไอ in ้ต bon ้น UH, ชุยูฮาฮลงเนาะไอ้ยนีสังอ่าจ้าจอยู้วนีตูหลงเก่ารอย่างเลก็รู้ท้ายพ่อตาผู้ชายคนนี้กำลังพยายามจีบคุณอยู่เนาะนะหอมาไปสุดรู้แท้แทหะตายอนีอ้วนตัวอย่างเลจังจอยู่ปู่เนาะนะหอมาอ่าดูตัวอย่างที่กันนีอวนจอยู่ปู่เนาะหอมายอนีเยอะอ่าเผาก็ไม่สื่จะช้าช้ามานเนาะอ่าช้ารู้เนาะ เจ้าตนูก็หานะหอจะาตาก็จะไลนองรอนยอยออ่อเลอู้เลนัวเจ้าก็นองวิยะจ้าวิยะนิสังูก็หาลูหนะหอมานิยช้าอย่างอู้อย่างนัวเจ้าลัวาโจเอ่อก็นองหนะหอมาออมายกกสาป้าตานิสังนิจังเจ้าก็ก็สเป้านมาก็จจุอก็ยาตานิ่งงก็มาก็กู

ใส่ใสนีบยนชาลูอย่างอู้อย่างนัวลุูก็หันด้าวนะเหรอมาขอนนมากุยอขอที่อีกนีบวลอ่าโก็ปูนะรต่สามชูกวอีจนากฮโลนีาก็ฮโล่าัวหนีูลนะหมาขอนนคุยอขอที่อีก็หนีวยโอโจก็ป้าอ๋อหขอที่อ้อมาขอที่อ้อมา do người yo, à, hát chung thì cố hát chung cố cho các non na hoạ, mà người yo hát chu kịch ngắn ta, như phong như giống trang, mua na mua ý trang nó na ho mà yo nó cho các na hoạ vyo trang, vyo trái yo như à, ni tôi cố cho các nồng, vyo sáng bao ta, có อ่าก็ถูกกู้ส่งไปจางเลยนี่สั่งเป่าก็หาหนาะฮะเนี่ฮะเลยชาขอลู้ก็ฮะตาเนี่ยูหาะนี่ยถูกู้จะก็นองแตาเนี่ยไม่นาไม่จู้เลยจางมั่วเฮาหรือเลยจางอ่าขอนมากียออีโค่ก็ตายันนี่สั่งเป่าก็เลยอ่าก็เลยเรื่องนะหอเลยอ่าก็เลยเรื่องส่วนตัวเด็กก็ถูกกู้นาฮะเนี่ฮะชาเนี่ฮะเลยลูหาะนี่เลยเรื่องส่วนตัวจะก็นองนะนะฮะมาขอนมูกูยอขอที่อ้อนะฮะโอ้ยฮะตาอืม นิหนน้องจุก็หนูต้หาหนเล่ยจูก็น้องตังหรออันหนูน้องจก็ให้ก็อ่าจะสังหาเนูแต่กูอ่ากูอยู่อ้โจ้หนูก็อย่โจก็หาลูกกอย่ยาจอนะหรอโนมากูย่ขอที่ออกันิต่รูจู๋อ่าก็เป้านะหรอขอที่ไปเนาะขอที่เปกันิอจก็นิโอจก็ เอาให้อยู่โจ้สก็ปวดเดียวนียกข้ก้นะเหมาอ่าจะเหตุใดโมเดก็อยางม่มีส่วนนยกขวก็นะเหมาเขาก็ยกข้อนยอวียอเลจ้าเขาก็ยกข้อหนอตุดนสังจาก็อ่า ราทับใจนิ่มาราทับใจนิ่เตนี่ฮเลยอันชาก็รัวนิโตโร่เรานื้อหาเลยไล่อย่างก็รุดท้ายเพราะว่าเนื้อหาเลยไล่รูจีบก็เลยยังเนืเยอะทำคะแนนจนเนืตุวกู้นะฮะขอโนมาก็เยอะอีกขอก็ตาเนืหลังอ่าครัวอ,อยู่อ่าเนืครัวจะอยูเจตีตาตตก็จะอยู่กูอ่า โม่ติดก็อย่างเจอๆเราติดก็ย่างก็จะย้าเรานิยบครัยูนู่นะฮะมาเขานก้อผู้ใช้ตาตายอะนื้อแสงอ่าจีบยูนู่นฮะเราเยาะนื้อแสงจะจ่ายูอ้วนในตัวรู้นู่นะฮะมาเนื้อหาเล่อ่าโอ้ขาเกะกะในหนัวตอร์ู้จะอยูอ่าประทับใจเดี๋ยวนู่นะฮะมาเนืู้เยอตัวอย่างซื้อก็ ขอที ades, winter, ่ไปกันนิโอเตอรลูนะฮอมาขอที <but questo S 2> ่เปล่ากันนิโอเตอรลูอีกขอแต่ยอขอกระตาอ่าตะคอนแรงเนาะตะคอนแรงมาเนืยอรูนงยืนยันย่างเลยเนาะเนื้องตาก็มัวคอนเจ้าเราจะเต้าเนาะก็มัวตุลูกเราจะเต้าอ่าเนี่อรูนงยืนยันย่างเลยเนาะนะฮอโอเตะคอนแรงมาเนื้อเต้ากางรูนงยืนยันย่างเนื้อนงอ่าตัวอยญ่ก็ได้เนี่อตาไม่ได้รีเนี่ยขอตีนะไม่เนาะ ซอยตื่นาเราอย่าไม่ย่อจะรู้แสงตื่นมาหนียลุนนองอยู่เต็นโตนะเหรอฮะนองขอนต่างมาเหนื่ลยมังนองตาก็มัวตัวรู้เราจะเต้าเราอย่าก็อ่ามัวลสงเก่าเลยลอก็เออก็มัวอ่าร่วนเช้าเราจะเต้ามานเหนียรุนนองเนล้วนเทก่อนแรงปุ๊ยู่จะนองนะเหรอปุ๊ยู่จะนองก่อนย่างย่างเทกอนแรงมาปุ๊กจะนองก้อนย่างย่างโอปุ๊ยโยมงนองลัวหรือแรงหรือตัวตาอ๋อ ตัวรองเก้ากินเนาะนะก็กูสั่งจานนี่เจ้าลูกกูตัวรองเก้านะมานิ่มดรองเท้าเราจะเต้าหนาเราอย่านิ่ยหมดตัวลูกเราจะเต้ามันเนียมึงนอนลดิเล่งดีโตนะเหรอมาตัวต้นหนึ่งก็อ่าอย่าปอเยอาสั่งจากก็ลูกออ้พอตัวลู้มาปอเยอาอ่านอนขอนอ่ะเขากระตาก็ลูกซาปัวอ่าก็ปัวเต้ามอดตัวลู้ปอเยอะเอาลุงนอนก็ฮะแี่คนเลี้ยงเราพอย่าจะลุงนอนก็พอย่ามึง nông rồi lũ lên được tù ná hò Nó mà cô yêu khó thi bao cả bố lô chơi bao ná khó thi chứ nó hò khó thi chứ mà Bố Bố yêu Bố yêu Khó thi chứ mà bố yêu Bố yêu na nông bô nè hò nong ha bô yêu bố xin cho dù hà lô thì bố yêu lù nông yêu nha bố yêu lù nông yêu hà lô, lấy u lấy nô, hò hò tư ta có sáng châu bố hả lô bố sáng châu có hả lô e bố hà u, hả nô ừm, có sáng châu bố hả lô nọ, New York New York, ô châu cơ, nhà châu cơ nè hả mà à nhà châu cơ có nó no chút tăng lên đó bố à bao hạt ta yu, ta có bốn chú có hà lô nên đấy là yo à có sẵn chú bố hạt lô ha bố à có là yo, dạng thái bố bố chuông có muốn chàng có ưu khó nua ná mà yo tu cơ ta yếu nhóng mong chàng có ưu khó nua mà cú yếu ô chú bố yếu ít khó cơ bố tuần có ô

ลูกฮะชาบ้านุกคนแต่ไม่มนั่งกินไดเหรอเนาะฮะที่ต่างลิงดูเหรอขาที่เบื่อไม่ยู่หัวก็นะฮะขอที่เบื่อไม่หัวก็หรืขอที่เปล่าแต่ย่างอื่นขอที่เปล่าแต่ไม่ยมุงนองตาไม่ย่อรนองก็เลยไม่ย่อมุงนองเลยเรื่องเล็กเล็กแต่ตัวนองก็เหรอที่มัวตัวรู้ล่ะจิต้าอ่าไม่ยมุงนองลิงดูนะฮะขอที่จืดขอที่จืดแต่ไม่ย่อ่าฮะจู่ก็อ่าแล้วไ่ย่อเจาะก็มุงฉางของอู้ขอโน้นนะฮะมา กูขอโนมากูเหรออีกขอกรารเตาวเต้าจะอยน่ฮะหัจุ่ยป้าเตาอ๋อพสังสิสสาอ่อจะอยู่มอโบตูรงเกาเต๋อนะฮะเราออย่างเรนลุทายตาพวกกำลังคุณเขากำลังจีบคุณอยู่นะนะหอมาอ่าต้องบอกว่าสอเจีเตกอเาจอยู่ตัวมมงเลยสอเชี กนจะอยู่จังหาจ้ะลู้มงเออทางซาฮานาหอมากูขอโนกูออีกขอเออาัาตาบอสสังสังจะอยู่จะมองอบอวลเลยตุลูนะหอมาปล่อยอวอยงสืออหยางเลีโนเติลูนะหอมานูโนกูหาลโนซื้อกูยอมแพงแสงหาง